สวัสดีครับ ผม Chef Long ครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ น้ำมันเจียวหอม นะครับ ว่าทำยังไง ในโรงแรมเอาไปใช้อะไรบ้าง น้ำมันเจียวหอม นะครับผม ตามผมมาเลยนะครับ เรามาดูวัตถุดิบเลยนะครับอ้าวนี่คือมันไก่ครับผม เดี๋ยวเราต้องไปล้างก่อนนะครับ มีขิง มีกระเทียม มีต้นกระเทียมนะครับ แล้วก็หอมใหญ่ หอมแดง ต้นหอมนะครับ ขาดไม่ได้ นะครับ น้ำมันเจียวหอมเนี่ยเราใช้ประโยชน์เยอะมาก เช่นข้าวผัดเราก็เอามาใช้ นะครับ ลาบปลาปลานึ่งซีอิ๊วเราก็เอามาใช้ คือ ผัดทุกอย่างผัดที่ใช้น้ำมันเนี่ยเราก็จะใช้น้ำมันเจียวหอมตัวนี้เพื่อให้ กลิ่นอาหารให้หอมยิ่งขึ้น นะครับเรา ล้างทุกอย่างให้สะอาดปุ๊บเราก็จะเอาน้ำมันพืชนะครับ มาทอดมาเจียวอีกทีหนึ่งครับ เหมือนเดิมครับกระทะร้อนใส่น้ำมันนะครับผมเอาใส่น้ำมันพืชนะครับผมเราใช้น้ำมันพืชไม่ได้ใช้น้ำมันหมูนะฮะ น้ำมัน เราใช้น้ำมันถั่วนะครับผม เราใส่ไปนิดหน่อยก่อนนะครับเพื่อจะเจียวน้ำมันไก่ออกมานะครับ เราค่อยๆเจียวเอา นะ เราไม่ได้ใช้น้ำมันหมูนะครับเพราะว่า บางท่านไม่กินหมู เนาะเราก็ใช้น้ำมันไก่ น้ำมันพืชน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ มาทำอาหารนะครับ แล้วก็เปิดไฟไม่แรงค่อยๆทอดไปนะครับผม เครื่องเดี๋ยวเราใส่ที่หลังรอให้น้ำมันไก่มันออกมาก่อนครับตอนนี้เห็นไหมฮะสีเหลืองๆก็คือน้ำมันไก่เริ่มออกมาแล้วเราก็เริ่มใส่เครื่องลงไป นะ ใส่เครื่องลงไปเลยทุกอย่าง นะครับ เราก็ต้องค่อยคนมันไม่ว่าเดี๋ยวไหม้ นะ เวลาใครทอดนี่ต้องระวังนะครับระวังมันกระเด็นหรือระวังมันหลายอย่างเนาะ เราเห็นน้ำมันน้อยเราก็เพิ่มน้ำมันได้นะครับผม ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่ นะ เราก็เพิ่มน้ำมันลงไป นะครับ พอแล้วครับผม เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนอีกนิดนึงเราก็จะได้ใส่ของเหลือ ของที่เหลือนะครับ น้ำมันเริ่มร้อนเพิ่มเราก็ใส่ที่เหลือลงไปนะครับ ทีนี้เราก็เบาไฟลงนะครับ เพื่อค่อยๆเจียวน้ำมันไก่มันออกมาแล้วก็ พวกต้นหอมกระเทียมอะไรให้มันหอม นะ มันไม่มีเวลาหรอกครับผมมันอยู่ที่ว่าเราเห็นพวกผัก พวกกระเทียมพวกหอมพวกนี้เหลือง นะ เหลืองแล้วเราก็ตักขึ้นมา พวกเศษพวกนี้เนี่ยเราจะเก็บไว้ทำซีอิ๊วปลานะครับ มันมีประโยชน์นะฮะไม่ใช่ว่าทิ้งหมดนะครับผม ของพวกนี้มีประโยชน์หมดครับ หรือใครจะทำพะโล้เนี่ยก็ไอ้พวกนี้ก็เอาไปลงไปได้นะครับ ทอดไปเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องกลัวมันไหม้นะฮะของมันจะลอยขึ้นมาหมดเลยนะครับผม ถ้าเราไม่มีเวลาเราเปิดไฟเบาๆเราไม่จำเป็นต้องไปคนมันหรืออะไรนะฮะเพราะว่ามันจะลอยขึ้นหมดนะฮะครับผม ของพวกนี้มันไม่ไหม้ ถ้าเราไหม้ก็ไหม้ผักมันไม่ติดกระทะเพราะฉะนั้นเราทอดเราทำอย่างอื่นได้นะครับผม ปล่อยมันเลยไม่ต้องไป สนใจมัน แต่นานๆมาดูทีหนึ่งนะ กลิ่นหอมกลิ่นต้นหอมขิง นะ ทุกอย่าง กระเทียมหอมหมดเลยเนี่ยกลิ่นหอมมาแล้ว นะครับผม นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำมันเจียวหอม นะครับ ทำไมไม่เอากระเทียมน้ำมัน เจียวกระเทียมอย่างเดียวเพราะว่ามันขิวถ้ามีแต่กระเทียมอย่างเดียวเนี่ย เอาน้ำมันกระเทียมที่เราเจียวเนี่ยมันจะขิวนะฮะ มันผัดแล้วมันจะขิวเกินไปฉิวเกินไปมันเหม็นเกินไป เพราะฉะนั้นต้องมีหลายๆ ส่วนประกอบ นะมันถึงหอมน้ำมัน นะครับ ผ่านไปประมาณสัก 20 นาทีนะครับ นะ อย่างกระเทียมเป็นเม็ดเนี่ยเราก็ เอาขึ้นมาใช้ได้นะครับ ใช้เป็น จะผัดผักกาดขาวผัดอะไรได้หมดนะครับเอาไปกระเทียมเม็ดเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้ นะ เขาเรียกว่าต้มผักกาดขาวน้ำน้อยๆนะใส่กระเทียมเจียวเม็ดลงไปหอมอร่อย นะ เสร็จพวกนี้เราจะไม่ทิ้งเราสามารถทำซีอิ๊วปลาได้นะครับ อีกสักพักหนึ่งเราก็จะได้นะครับผม นะเราจริงๆเราทำใช้ที่บ้านก็ได้นะ ไม่ได้ยุ่งยาก เราก็เก็บเข้าตู้เย็นใช้ได้ นะครับ แต่ถ้ามีน้ำมันหมูทำใช้น้ำมันหมูก็ดีกว่า เนาะ อย่าลืมทำดูนะครับผม Chef Long ครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อให้กำลังใจ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ ผมก็จะมีอาหาร เสนอมาให้เรื่อยๆให้ได้ชมนะครับ ประสบการณ์จะแชร์ให้ทุกท่าน เอาไปทำกับข้าวอะไรก็ดี ถ้าเห็นว่าชอบ นะครับ เอาไปทำกับข้าวหรือเอาไปต่อยอดยังไงก็ได้หมดนะครับผม เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะกรองขึ้นแล้วครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
ผักสองถ้วย ไม่เอาอยากได้เลยนะโดยนะ เหลืองเออเออ ทำไมตลาดเขาไม่ให้เข้าทุกวัน